ในรอยทราย โดย อาริตา บทที่สิบสาม ศักดาทำเสียงอ่อนใจ และตะวันที่ยังอยู่ในท่าแอ้งแม้งหงายเอาหลังแตะพื้นห้องเพราะโดนยันนั่น ก็ไม่ได้แสดงท่าทีอะไร ชายหนุ่มเม้มปากตัวเองและสองมือข้างกายก็กำแน่น ศักดาปลายตามองแวบเดียวก่อนจะมองไปยังร่างที่นั่งโอบเข่าตัวเองอยู่บนเตียง แล้วโยกตัวไปมา ผมเผ้าสยายปิดล้อมดวงหน้าเอาไว้จนมองไม่เห็น เขาไม่ได้รู้ว่าดวงตาหลังแพรผมกระเซิงนั่นเป็นอย่างไร เขาได้แต่ลำพองในสิ่งที่ตัวเองกำหนดไว้ และแม้บางอย่างจะเป็นไปแบบไม่คาดฝัน แต่ก็ทำให้เขาสมปรารถนาเร็วขึ้น เขาคิดจะกำจัดคุณเตือนใจด้วยการทำให้เธอตาย ใครเล่าจะคิดว่าเธอเปราะบางจนเสียสติไปก่อนแล้ว ดี เขาไม่ได้นึกสงสารแม้แต่น้อย มันทำให้เขาทำงานได้สะดวกมากกว่าเดิม คนเสียสติทำอะไรได้ นอกจากต้องจัดการตามกระบวนการทางกฎหมาย เขาจะตั้งตัวเป็นผู้พิทักษ์ คนบ้าจัดการนิติกรรมใดๆไม่ได้ ทายาทหนุ่มคนเดียวก็จะหายสาบสูญ เขาจัดการกับชะตากรรมของตะวันไว้แล้ว ไอ้หนุ่มนั่นทำท่าเหมือนโง่งั่ง เขามองตะวันแบบสบประมาท โง่เอาแต่สนุกสนาน เขาจะส่งมันไปลงนรกโดยที่มันไม่ทันรู้ตัว และที่สำคัญกว่านั้น เขาจะทำให้ทรัพย์มรดกทั้งหลายตกมาเป็นของเขา สามีตามกฎหมาย ใครจะขวางเขาได้ หลวงตาที่วัดป่าทางภาคอีสานหรือ ก็สละกิเลสไปแล้ว สละกระทั่งทรัพย์สินที่มี เขาจะพาสุดาสมรมาอยู่ที่นี่ หลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พี่สาวเขาจะได้ครอบครองที่นี่ แค่คิดก็ขนลุกด้วยความตื่นเต้นยิ่งแล้ว เขามองไปยังตะวันอีกหนบอกย้ำว่า คุณไม่น่าจะเอาตัวเองมาเสี่ยง กี่หนแล้วที่โดนคุณแม่คุณทำร้าย ตะวันก้มหน้าลง ศักดาขยับเข้ามาหาส่งมือมาให้ ไม่ ตอนแรกตะวันบอกตัวเองเช่นนั้นก่อนจะคิดได้ เขาจะทำไปใยกันว่าเขารู้เรื่อง ชายหนุ่มจึงยกมือขึ้นไปจับ ศักดาดึงชายหนุ่มที่อ่อนวัยกว่าเต็มแรง ตะวันลุกมายืน เขามองไปที่แม่ แม่จ๋าอดทนอีกนิด เขาปลอบแม่ในใจ เดี๋ยวผมจะมาช่วยแม่เอง เขาชิงชังศักดาจนแทบจะระงับอารมณ์อีกต่อไปไม่ไหว แต่เขาก็ต้องทนไม่มีอะไรดีไปกว่าการอดทนอีกแล้ว ตะวันสะบัดหน้าเดินออกไป หลังจากประตูปิดลง เขาไม่ได้เห็นว่าศักดาทำอะไรบ้าง หนุ่มใหญ่ที่ทำท่าเหมือนทอดอะไรเปี่ยมล้นไปด้วยความสงสาร ปราดไปที่เตียงแล้วเอามือผลักที่ศีรษะของคุณเตือนใจแรงๆ จนเธอวูบลงไปตะแคงกับพื้นฟูกบนเตียงและฟุบอย่างนั้น นางตัวดีคิดหรือว่าจะเอาชนะฉันได้ เธอไม่ตอบ ไม่ขยับ ทำท่าตัวสั่นให้เห็น ศักดายิ่งลำพองใจสุดขีด แกน่ะไม่มีเงาหัวแล้ว ลูกชายแกอีกคน แล้วฉันก็จะครอบครองที่นี่ได้ยินไหม เข้าใจไหม เขาตะคอกถามแต่ทุกอย่างเงียบ แต่ถึงแกจะได้ยินและเข้าใจ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วจริงไหม ไม่มีคำตอบเหมือนเขาพูดกับซากสักซาก กลิ่นสาบชวนสะอิดสะเอียนเข้าจมูก ศักดาไม่อยู่ตรงนี้นานนัก เขาอยากจะถุยน้ำลายใส่เธอ แต่ยั้งเอาไว้ได้ทัน เขาได้แต่ยิ้มแสยะอย่างผู้ชนะก่อนจะหันหลังเดินออกไป ไม่ได้หันกลับมามองว่า ร่างที่อยู่บนเตียงค่อยๆขยับขึ้นมานั่งตัวตรง ปัดเอาผมไปจากดวงหน้าซีดๆขาวๆ และคำพูดแผ่วเบาก็ดังออกมา หรือคิดว่าที่ทำลงไปทั้งหมดแล้ว แกชนะฉัน ไม่ นายกรบอกตัวเองได้แต่ว่าเสียดายมากมายนัก เขาคาดไม่ถึงเลยว่าคุณเตือนใจจะอยู่ในสภาพแบบนี้ หัวอกหัวใจมันหมองหม่นไปหมด ผู้หญิงคนนั้นสมควรจะอยู่ในสภาพแบบนั้นแล้วหรือไร ไม่น่า ไม่น่าจริงๆ เขานั่งบนเบาะหลังคำนึงดายเดียวด้วยความรู้สึกเหมือนหมดอาลัย เขาบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมวางเฉยลงไม่ได้ ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเธอมากกว่าคนเคยรู้จักกันเท่านั้นเอง หรือเขาจะต้องทำอะไรบางอย่าง แต่ทำอะไรเล่า แล้วเขาก็คิดออก เขาบอกกับคนขับรถให้เปลี่ยนเส้นทาง เขาจะยังไม่กลับเข้าบริษัท แล้วเขาก็มาที่สำนักงานทนายของนายสันติ การมาของเขาทำให้นายสันติประหลาดใจในตอนแรก เพราะนายกรไม่ได้เป็นลูกค้าของเขามาก่อน แต่ก็รู้จักกันเพราะพบกันตามงานสังคมและผ่านพบกันแวบๆตามสนามกอล์ฟ แม้จะไม่ได้ออกรอบด้วยกันก็ตามที นายสันติลุกขึ้นต้อนรับด้วยท่าทีของเจ้าบ้านที่ดี ไม่เป็นไร แวะมาคุยด้วยนิดหน่อย นายกรนั่งลง ผมเพิ่งมาจากบ้านคุณเตือนอ้อผมไม่สบายใจเลยคิดว่าผมสบายใจนั่นสิ ผมขอถามสักสองสามข้ออย่าว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลยแต่ผมก็เก็บความอยากรู้เอาไว้ไม่ได้จริงๆนายกรออกตัวเสียแบบนี้ก่อน ยิ่งไปเห็นเธอมันยิ่งกว่าคำลือเขาเล่าเหตุการณ์ที่ผ่านพบให้ฟังคุณเตือนใจอาละวาดหนักกนกทิพย์ยังตกใจไม่หายและเขาได้เห็นตอนตะวันโดนถีบยันออกมาแค่นี้ก็หนักหนาสำหรับเขาแล้วทำไมเธอเป็นได้ขนาดนั้นหมอนั่นทำร้ายเธอแบบไหนถึงได้เปลี่ยนเธอไปนายสันติมองหน้าคุณเชื่อใช่ไหมว่าเขาทำร้ายเธอจะให้ผมคิดอย่างไรได้อีกผมก็คิด แล้วไม่คิดจะช่วยเธอผมพยายามอยู่แต่ผมเข้าไปในบ้านนั้นไม่ค่อยได้ทำไมศักดาคอยขวาง ยิ่งชัดไม่ว่าเขาเป็นคนจัดการทั้งหมด ผมยังหาหลักฐานอยู่เพราะโดยหน้าที่ของผมทั้งหมดต้องพูดกันด้วยหลักฐานเท่านั้น อืมแล้วจะลงเอยกันแบบไหน ผมว่าอยู่ที่ตะวัน ตรงไหนเขาจะต้องตามหาบางอย่างโดยเร็วตามหาอะไรบอกผมบ้างได้ไหมผู้ชายที่ชื่อมน มน ผมกำลังตามหาเขาอยู่ด้วยเหมือนกันมีหวังจะเจอแค่ไหนผมไม่แน่ใจนัก นายมนไม่เคยได้ยินชื่อนี้ในแวดวงรอบตัวเธอเลยนะแต่อีกนั่นแหละผมไม่ได้สนิทสนมในวงใกล้ขนาดคุณสันติยังไม่เคยรู้จักใช่ไหมไม่เคยฮะชื่อนี้ไม่เคยจริงๆพยายามตามหาตัวแต่เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรมีอะไรบางอย่างในสีหน้าและแววตาของคนมาเยือนนายสันติสัมผัสได้และเขาก็เอ่ยถามตรงๆไม่อ้อมค้อมตามวิสัย คิดอะไรเกี่ยวกับผมนายกรหัวเราะแห่ๆก็อดคิดไม่ได้บอกมาเหอะผมว่าคงไม่ค่อยจะดีนัก ผมเคยสงสัยว่าคุณกับศักดาร่วมมือกันไหมตรงดีไม่มีท่าทีประหลาดใจ ไม่โกรธนะ ไม่โกรธเพราะผมไม่ได้ทำเสียงหัวเราะตามมาเสียอีก บอกตรงๆได้เลยว่าผมอยากจะจัดการกับหมอนั่นรอหลักฐานแน่ชัดกว่านี้ก่อนไม่มีคนผิดที่ลอยนวลได้นานตอนนี้เขาอาจจะหลบหลีกได้แต่ผมจะต้องรอหลักฐานแน่ชัดก่อนผมไม่ปล่อยหมอนั่นแน่ตอนนี้ที่ผมห่วงคือชีวิตของตะวันชีวิตเขาขนาดนั้นเลยเหรอคุณเตือนใจเป็นบ้าไปแล้วคิดหรือว่าลูกชายของเธอจะปลอดภัยดีลูกสาวของคุณไปไหนมาไหนกับเขาอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ใช่นายกรเริ่มนึกห่วงดูดูกันบ้างผมไม่รู้ว่าเขาจะบ้าระห่ำทำอะไรไหมเคยเตือนเขาไหม เขาเพิ่งแวะมาหาผมและผมก็เตือนเขาไปแล้วเขาเชื่อหรือเปล่าบางทีหมอนั่นก็หัวรั้นเขาไม่ค่อยเอาไหนนักแต่ผมก็กำลังให้เขาเอาไหนขึ้นมาบ้างอบรมไปหลายคำทั้งที่ไม่ควรผมก็ฐานะแค่ทนายและดีไม่ดีอาจจะโดนถอดทิ้งด้วยซ้ำไป ศักดาจ้องกระเฮี้ยนกระหือมานานแล้วเขาพยายามบอกปัดผมคนในบ้านเขาก็หามาใหม่ทดแทนคนเก่าผมพยายามจะเข้าไปจัดการตรงนั้นแต่ยังไม่สะดวกเท่าไหร่และผมเพิ่งได้เรื่องบางอย่างมาเรื่องอะไรคุณเคยได้ยินเรื่องสามีคนเก่าของเธอไหมก่อนที่เธอจะเป็นแม่ม่ายเคยผู้ชายคนนั้นออกจากบ้านไปตั้งแต่เธอเพิ่งคลอดลูกและผมก็ได้ข่าวบางอย่างมาบอกผมเถิดนายกรเอ่ยเหมือนขอร้องเขายอมรับเหมือนกันว่าเขาเข้ามาแส่เข้ามาในเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยเลยอาจจะมองว่าไม่เหมาะนักก็ได้แต่เขาก็ระงับตัวเองไม่ได้มีคนบอกว่าไม่ได้ไปแต่ตัวแต่เขาเอาเด็กอีกคนไปด้วยเด็กอีกคนใช่ทารกเพิ่งคลอดจะหมายความว่าแบ่งกันไปพ่อเอาไปคนแม่เอาไปอีกคนประมาณนั้นเชียวเธอมีลูกแฝดหรือผมกำลังตามเรื่องอยู่นายกรสายหน้าไปมาเป็นไปไม่ได้ผมไม่อยากเชื่อเหมือนกันแต่ผมว่าท่าทางคุณพร้อมจะเชื่อผมกำลังให้ตามเรื่องนี้จากไหนคนเก่าในบ้านแล้วเจอบ้างไหมผมตามไม่เจอใครเลยหมายความว่าไงทุกคนที่ออกไปเสียชีวิตหมดแล้วนายกรถอนใจก่อนจะเอ่ยถามตามโรงพยาบาลได้ไหมหลักฐานน่าจะมีอยู่ที่โรงพยาบาลคุณเตือนใจคลอดลูกที่คลินิกที่ประกอบวิชาชีพพยาบาลผดุงครรภ์แล้วไงต่อที่นั่นโดนไฟไหม้ไปหลายปีแล้วหลักฐานไม่มีใช่ตามใครได้บ้างตัวเจ้าของไปอยู่ต่างประเทศยังไม่กลับมานางพยาบาลที่เคยทำงานในเวลานั้นแยกย้ายกันไปหมดแล้วตามตัวยังไม่ได้และมีคนในครอบครัวรู้เรื่องนี้บ้างไหมหรือว่าหลวงพ่อท่านรู้แต่ท่านไม่พูดใช่ไหมผมไม่เคยไปกราบนมัสการถามท่านเพราะเมื่อท่านประกาศวางมือจากทุกอย่างทางโลกท่านทำจริงคิดว่าท่านคงไม่พูดนายกรถอนใจออกมาผมไม่อยากเชื่อเรื่องนี้เลยว่ามันจะมีอะไรลึกลับแอบแฝงอยู่แยะต้องรอดูว่าตะวันจะได้เรื่องราวกลับมาบ้างไหมฝากทุกอย่างกับเขาผมไม่ได้อยู่เฉยหรอกครับคุณกรแต่ผมขยับมากนักไม่ได้ผมไม่อยากให้ศักดาไหวตัวเพราะผมอยากให้เขากระทำบางอย่างออกมาแม้จะเสี่ยงกับตะวันผมถือว่าเตือนเขาแล้วเขาต้องระวังตัว แล้วคุณเตือนล่ะ ผมว่าเขาคงไม่ทำร้ายคุณเตือน ทำไมเชื่อแบบนั้น เพราะเธอวิกลจริต เขาไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่าส่งเธอไปอยู่โรงพยาบาล แล้วตั้งตัวเองเป็นผู้พิทักษ์ เขาเคยมาพบคุณไหม ศักดาฉลาดมาก ฉลาดยังไง เขาแสดงออกแต่ว่าห่วงเธอ ไม่เคยพูดเรื่องสมบัติ ไม่เคยแสดงท่าทีอยากได้ คนแบบเขาน่ากลัวเกินไป เขามีแผนทุกอย่างพร้อม ผมอยากรู้แต่ว่าเขากดดันเธอแค่ไหน เธอถึงมีสภาพแบบนั้น จะโดนทำร้ายหรือเปล่า นายกรสงสัยและเขาให้ข้อสังเกตไว้ด้วยว่า เขาไปหาหลักฐานที่สำนักงานเขตหรือยัง การแจ้งเกิดของลูกชายคุณเตือน แจ้งเกิดคนเดียวครับ คนเดียว งั้นเรื่องของเด็กอีกคนจะแค่ข่าวลือ ผมยังเชื่อว่าเป็นความจริง ตะวันมีพี่หรือน้องอีกคนอย่างนั้นแน่ใช่ไหม เราคงต้องรอ ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ไหมว่านายมนจะเป็นสามีคุณเตือน อาจจะ เขาชื่ออะไรนะ สามีคุณเตือนน่ะ พ่อตะวัน เขาชื่อการุณ อืม ไม่ใกล้กับชื่อมนเลยนะ เอาล่ะ ผมมารบกวนเวลานานแล้ว มีอะไรคิดว่าบอกผม หรือผมจะช่วยเหลือได้ ส่งข่าวไปได้เลยนะ ในรอยทราย โดย อาริตา บทที่สิบสี่ เช้านี้วิมาลาตื่นแต่เช้า เพราะรู้ว่าสายๆทิวาจะข้ามไปที่ฝั่ง แล้วเดินทางต่อเพื่อกลับไปที่หน่วยที่ตั้งของเขา หมดเวลาของการลาพักแล้ว เขามีหน้าที่ต้องไปปฏิบัติภารกิจอีกมาก เขาไม่เปิดปากพูดถึงสิ่งที่เขาเองต้องไปทำและวิมาลาก็ไม่กล้าจะซักไซ้เขาอีกด้วย หล่อนนิ่งเฉยอยู่แต่ยอมรับว่าใจของหล่อนรุ่มร้อนมาก มันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างเข้ามาถ่วงในใจของหล่อน อยากจะห้าม อยากจะยับยั้งสำหรับเรื่องภารกิจที่เขาจะต้องไปทำ ยอมรับว่าเกิดความหวาดกลัว แต่ไม่มีทางเลือกเพราะเขาย้ำคำเดียวว่าคือหน้าที่คือความรับผิดชอบ วิมาลาก็รู้ว่าตัวเองมีหน้าที่มีความรับผิดชอบเหมือนกัน ทำให้หล่อนพยายามจะวางใจนิ่งลง เช้านี้หล่อนออกมาเดินเล่นที่หาดทราย หาดจันเสี้ยว หล่อนชวนทิวาออกมาด้วย เขากับหล่อนคุยกันเรื่องอนาคต เสร็จงานนี้พี่จะไม่รออีกแล้วดีไหม เรื่องของเราใช่ไหมคะ ใช่ ก็ดีค่ะ แล้วหล่อนเกิดคำถามในใจตัวเองว่ามันจะเป็นความรักหรือไม่ หรือแค่ความผูกพันชอบพอ มันไม่ได้หวือหวา ไม่ได้รู้สึกว่าตื่นเต้นยินดีซาบซ่าน เรื่อยๆเรียบๆอยู่อย่างที่เคยเป็นมาเสมอ เพียงแต่ทิวาจะเปลี่ยนจากเพื่อนมาเป็นผู้ชายที่ใกล้ชิดมากกว่าเพื่อน เป็นสามีหากมีการแต่งงานก็ตามมา ทุกสิ่งคือสิ่งที่ต้องเป็นไป หัวใจมันยังนิ่งๆ ไม่ได้รู้สึกว่า ไม่ได้รู้สึกว่าอุณหภูมิในนั้นจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงแต่อย่างใด พี่จะคิดถึงวิมทุกวัน ดีค่ะ ดี อยู่ไกลกันแล้ว เราก็คิดถึงกัน ทรายยังเป็นสีขาวนวล หาดจันเสี้ยวจากเวิ้งเขาหนึ่ง ถึงอีกเวิ้งเขา เป็นรูปเหมือนพระจันทร์เสี้ยวจริงๆ เป็นส่วนที่กั้นกำบังลม ทุกอย่างดูสงบ วิมาลาฝันถึงบ้านน้อยหลังเล็ก มีทิวา มีหล่อน มีลูกๆ หล่อนยังโหยหาอะไรอีก สีสันอะไรกัน หรือบางทีสีสันพวกนั้นหล่อนไม่เคยเจอในตัวของทิวามาก่อนเลย อยากถามเขาเหมือนกันว่าแล้วเขาคิดเหมือนหล่อนไหม แต่ไม่กล้าจะถาม พี่จะรีบกลับมา จะบอกนายว่าพอหมดภารกิจแล้วจะรีบกลับบ้าน วิมรอพี่ทิวาเสมอค่ะ เขาทำท่าเหมือนอยากจะพูดอะไรออกมา แต่ไม่ได้พูดจนวิมาลามองเห็นสีหน้าของเขาเอง พี่ทิวามีอะไรในใจหรือเปล่าคะ ไม่มีจ้ะ ไม่มี วิมจะเชื่อดีไหม เขาจะบอกกับหล่อนอย่างไรกันว่า ไปปฏิบัติภารกิจคราวนี้เหมือนเสี่ยงตาย อาจจะตายมากกว่ารอดกลับมา เขาไม่กล้าจะเล่ากลัวหล่อนจะตกใจแล้วไปถึงพ่อเขา แค่ชายชาติทหารไหนจะคำสั่ง ไหนจะหน้าที่ เขาไม่กลัวตายแต่เสียดายนัก ที่จริงเขาอยากแต่งงานกับวิมาลาก่อน เว้นแต่เขาไม่อาจจะเห็นแก่ตัวเพียงนั้น หากเขาไม่รอดวิมาลาจะเป็นแม่ม่าย จะให้หล่อนทิ้งความสุขไว้กับการพลัดพรากอย่างนั้นหรือ สู้เขาข่มใจตัวเองเอาไว้น่าจะดีกว่า เขาโอบหล่อนแน่นในอ้อมแขน พี่ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนนอกจากวิม ดีจัง พี่รักวิม วิมจะรอจนกว่าพี่ทิวาจะกลับมา จะไม่มีใคร จะไม่เป็นอื่น จะรอคำรัก รอวันแต่งงานของเรา หล่อนย่อตัวลงที่พื้นทราย หยิบเอากิ่งไม้เล็กๆที่อยู่บนหาด มาเขียนหัวใจดวงหนึ่ง และเขียนชื่อของหล่อนกับทิวาลงไป เขาคุกเข่าย่อตัวตามลงมาด้วย จะรอวันที่พี่กลับมาใช่ไหม ค่ะ หากพี่ไม่ได้กลับ อย่าพูดแบบนั้นสิคะ พี่พูดเผื่อไว้ ยังไงวิมจะรอจะไม่มีใคร จนกว่าพี่ทิวาจะออกปากก่อนว่าพี่ทิวาหมดรักในตัววิมแล้ว เขาดึงหล่อนมากอด หญิงสาวซบหน้าลงกับบ่าของเขา หล่อนเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงพร่าๆว่า อย่าทำร้ายวิมด้วยการเปลี่ยนไป วิม พี่ไม่อยากไปนะ ก็ไม่ต้องไป ไม่ได้ พี่บอกแล้วไงว่ามันเป็นภาระหน้าที่ แต่ขอสัญญาสักข้อ สัญญาอะไรคะ หากพี่ไม่ได้กลับมา เพราะพี่มีอันเป็นไป อย่าอยู่ด้วยความโศกเศร้าด้วยการรอคอย เข้าใจไหม ดวงหน้าของวิมาลาเผือดลง พี่ทิวาต้องกลับมา เหมือนคลื่นคืนฝั่งหาหาดทราย เรามีความทรงจำของเราในรอยทราย ทิวาส่ายหน้าไปมา ทรายน่ะไม่มีรอยอะไรเหลือ พอน้ำทะเลขึ้นมาก็ลบรอยจางหายไปหมด แต่รอยในหัวใจไม่ได้ลบง่ายเหมือนลบรอยทรายนะคะ หล่อนยังเอ่ยค้านเสียงสะท้าน วิม รับปากพี่ก่อน วิมจะรอ หล่อนบอกอย่างดื้อดึง ทิวาผ่อนลมหายใจยาวออกมา รู้ว่าหล่อนเป็นผู้หญิงดื้อเอาการคนหนึ่ง จะเหมือนคลื่นคืนฝั่งยังหาดทราย ไม่ลบหายเลือนรอยจะคอยท่า จะเนิ่นนานเท่าไหร่ไม่ทรมา ปรารถนาถึงวันฝันร่วมกัน เขาเครียด กนกทิพย์รับรู้ได้จากการเดินทางมาด้วยกัน แม้หล่อนจะพยายามเสนอตัวเองให้เขาเชยชม แล้วยังบอกกับเขาว่ามันเป็นการคลายเครียดได้อย่างหนึ่ง เขาก็ออกปากปฏิเสธจนหล่อนจ่อยไปเอง ผมบอกหมูหวานแล้วว่าตอนนี้ผมจะเป็นไอ้บ้าที่อาจจะทำให้หมูหวานเสียใจ หล่อนส่ายหน้าไปมา ไม่ค่ะ หมูหวานรักคุณ หล่อนอาจจะนิสัยไม่ดีกับหลายๆคน แต่กับเขากนกทิพย์รู้ว่าหล่อนยอมได้ทุกอย่าง หล่อนกอดเขาเอาไว้ หมูหวานเข้าใจ แต่ที่เสนอให้เพราะอยากดับเครียด ขอบคุณฮะ ต้องการเมื่อไหร่ก็บอกมาแล้วกัน หล่อนบอกเอาไว้ เดินทางมาถึงจังหวัดที่มีวัดป่าที่หลวงตาของเขามาจำพรรษาอยู่ เส้นทางการเดินทางยังไม่สู้จะสะดวก เพราะถนนที่ทอดผ่านเข้าไปเป็นถนนลูกรัง ชายหนุ่มเปลี่ยนรถจากรถยนต์คันงามเป็นรถแบบโฟร์วีล หลังจากสอบถามเส้นทางแล้ว เขาตรงดิ่งมาหาหลวงตาด้วยใจอันรุ่มร้อน ภาพของวัดป่าสงบเงียบนั้น ดูเหมือนฉากที่ไม่เคยอยู่ในโลกจริงอันสับสนวุ่นวาย ลานกว้างรายรอบไปด้วยต้นไผ่สูง แล้วรอบนอกออกไปเป็นไม้เบญจพรรณ สงบสมกับเป็นที่ปฏิบัติธรรม มีรถยนต์เก่าๆ แล้วรถปิกอัพจอดให้เห็นอยู่ในที่จอดรถที่ทำเป็นเหมือนเพิง และไม่เห็นพาหนะอื่นใดอีก เรามาถูกวัดไหมคะ ไม่ผิด ชายหนุ่มยืนยัน เขาจอดรถแล้วลงไปจากรถโดยบอกกับกนกทิพย์ว่า รอผมที่นี่ในรถน่าจะดีกว่า เพราะเขารู้ว่าหล่อนเป็นคนขี้ร้อน หล่อนอาจจะไม่อยากลงไปสัมผัสกับลมธรรมชาติ หล่อนตอบรับคำบอกของเขา ชายหนุ่มก็สบายใจ เพราะหากเขาพบหลวงตา เขาคิดว่าน่าจะมีเรื่องที่หล่อนไม่ควรจะรู้ เขาถามหาจากพระรูปหนึ่งที่กวาดลานกว้างอยู่นี้ ได้รับการบอกเล่าว่าหลวงตาพำนักอยู่ที่ไหน เป็นเรือนไม้หลังเล็กๆดูเรียบง่าย น่าจะเป็นโบสถ์กับอาคารที่ก่ออิฐถือปูนชั้นเดียว ที่มีอยู่หลังเดียวทางด้านโน้น แต่เขาคงไม่ได้เข้าไปไหว้พระในนั้น เขาใจร้อนอยากพบกับหลวงตาก่อน ตอนเขาเข้ามา หลวงตาเหมือนรอคอยอยู่แล้ว นึกแล้วว่าจะมา เสียงทักทายเนิบๆ ชายหนุ่มขนลุก เหมือนหลวงตารออยู่จริงๆ เขาเข้ามานั่งกราบลงไปสามที มาตามถามเรื่องละสิ ผมจะมากราบหลวงตาด้วย เสียงหัวเราะเบาๆ เจ้ากลับมาหลายเดือนแล้ว เพิ่งคิดถึงหรือไร เขายิ้มเก้อๆ คนหนุ่มเที่ยวอโคจรไป ผมอาจจะทำไม่ถูก ไม่ได้ติเจ้า แต่พูดถึงเฉยๆ มือรินน้ำชาจากกาเล็กๆ ใส่ถ้วยเลื่อนมาให้ตรงหน้า จิบเสียหน่อยจะได้ชื่นใจ ดับความรุ่มร้อน ท่านทราบเรื่องแม่ใช่ไหมฮะ แม่เจ้าเขากำลังหาทางแก้ไขปัญหาของเขา ท่านทราบหรือฮะ บางอย่างไม่ใช่กิจวิสัยของฉันแล้วนะ ตะวันนิ่งอึ้ง ผมหมายความว่าจะไม่ช่วยแม่หรือฮะ แม่เจ้าเรียนผูกมายาวนานจะต้องรู้ทางแก้ไข คิดอยู่เหมือนกันว่าเจ้าจะต้องมา แม่เจ้าคงให้มาตามหาใครบางคนใช่ไหม ครับผม รู้ไหมว่าเขาเป็นใคร ผมไม่รู้อะไรเลย หากฉันบอกเจ้าจะเป็นยังไงบ้าง เขาไม่เข้าใจคำพูดนั้น นายมนใช่ไหม แม่บอกชื่อนั้นมา บางทีเจ้าอาจจะต้องรู้มากกว่านั้น รู้อะไรฮะ แม่เจ้าพูดอะไรเกี่ยวกับนายมนบ้าง ไม่ได้พูดเลยฮะ นอกจากอยากให้ผมไปตามหา เพราะอะไรเจ้าคงไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้ฮะ ฟังให้ดีนะ มีอะไรบางอย่างสะกิดใจตะวันรุนแรงเอาการอยู่ นายมนเป็นพ่อของเจ้า คำพูดเหมือนเล่าเรื่องปกติธรรมดา แต่สำหรับตะวันแล้ว เหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงเข้าแสกหน้าพอดี พ่อผม ใช่ พ่อผมตายแล้ว แม่เคยบอก เปล่า พ่อเจ้าไม่ได้ตาย ทำไมหลวงตาเพิ่งบอกผม เพราะหากแม่เจ้าต้องการให้เจ้าไปพบนายมน เท่ากับแม่เจ้ายอมรับว่าเขาเป็นพ่อเจ้า แม่ไม่เคยรับหรือฮะ แม่เจ้ามีทิฐิสูงและไม่เหมือนใคร เอาละเจ้าไปตามหาเขากลับมา บางทีเขาอาจจะปกป้องแม่เจ้าได้ทันเวลา ผมสงสัยอย่างหนึ่ง อะไร ทำไมหลวงตาไม่ช่วยแม่ เพราะหลวงตาออกบวชแล้ว ให้คนอื่นจัดการก็ได้นี่ฮะ บางทีนะ ตะวัน มันเป็นกรรมเก่า หมายความว่าหากเป็นกรรมแล้วเราจะไม่ทำอะไรเลยหรือฮะ นอกจากรอเวลา เขาเริ่มโกรธ ใจเย็นไว้ คิดหรือว่าคนอื่นจะอยู่เฉย ผมห่วงแม่จะเป็นอันตราย มันไม่กล้าลงมือทำอะไรรุนแรงกับแม่เจ้า แต่กับเจ้าระวัง ผมไม่กลัวตรงนั้น ผมห่วงแต่แม่ หลวงตาคิดว่าพี่ศักดาเป็นตัวการไหม ไม่มีคำตอบ คงจะไม่ผิดไปจากเขา แต่เขาทำไม แม่รักเขาไม่พอหรอกหรือฮะ ใจคนไม่เหมือนกัน เราซื้อใจคนไม่ได้ เราซื้อได้แต่ตัว จะบอกว่าแม่ซื้อตัวเขามาใช่ไหม อาจจะใช่ ผมไม่สบายใจเลย ระวังตัวเจ้าเอาไว้ด้วย ย้ำบอกอีกหน จะทำอะไรอย่าบุ่มบาม ฮะ เขารับเอากระดาษมาจากหลวงตา ชื่อนายมนสุพรรณชาติ โดดเด่น นี่คือชื่อพ่อเขาที่อยู่คือบนเกาะ เกาะนี้อยู่ไหนฮะหลวงตา ดูเหมือนจะอ่าวไทย ผมจะไปตามหาเขาโดยเร็ว และช่วยแม่จากพี่ศักดา อย่าทำให้เขาตื่นไปเสียก่อนก็พอ ตะวัน